สวัสดีครับ สวัสดีผู้ใช้รถ automatic ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำอะไหล่ทดแทนนะครับ ในชุดคลัตช์ส่งกำลังของรถ automatic นะครับ วันนี้มาแนะนำอะไหล่ทดแทนนะครับ แนะนำนะครับก็จะเป็นรุ่นคลิกเก่า ก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกไอนะครับ คลิกไอก็เป็น ไอก็เป็นหัวฉีดนะครับ แล้วก็เพิ่มมาก็จะเป็น scoopy i-new นะครับ ไฟเลี้ยวติดบังลมปี 2013 นะครับ ก็ใช้รวมกันได้ทั้งหมด 3 รุ่นครับไปดูอะไรที่ผมแนะนำชุดนี้นะครับ เป็นอะไหล่ทดแทน ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ แต่ไม่ได้มี bubble นะครับ ครับอะไรที่เป็นอะไหล่ทดแทนครับ ครับตัวนี้นะครับสำคัญคือตัวนี้นะครับ เม็ดส่งกำลังนะครับ ถ้าเป็น scoopy i นะครับ จะเป็นเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ ครับ ก็มีบูทนะครับ มาดูในส่วนชามคลัตช์นะที่ใส่เม็ดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ครับเขาแถมแผ่นสไลด์นะครับ แล้วก็คลิปล็อกมาเรียบร้อยนะครับ ครับเป็นชุดอะไหล่ทดแทนนะครับ เม็ดคลัตช์นะครับ ครับมาดูเม็ดคลัตช์ตัวนี้นะครับ ครับเม็ดคลัตช์ตัวนี้ก็จะอยู่ในชามคลัตช์นั่นครับ ครับขอบคุณในระบบชุดคลัตช์ส่งกำลังคลิกคาบูแล้วก็คลิกไอนะครับ รวมถึง scoopy i-new ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ อะไหล่ทดแทนนะครับ BJN ครับ